สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับพระพรด้วยกันพี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันพุธที่สี่พฤศจิกายนสองพันยี่สิบหัวข้อใช้ชีวิตรอคอยพระเยซูคริสต์เสด็จมาอย่างไรหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด ผมขอทวนพระคำให้ชีวิตเมื่อวานนี้ก่อนนะครับเพื่อต่อเนื่องสู่วันนี้หัวข้อเมื่อวานคือการเสด็จกลับมาครั้งที่สองในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อสิบสามถึงสิบแปด อาจารย์เปาโลนั้นอยากให้พี่น้องคริสเตียนที่เทสะโลนิกาเข้าใจเรื่องการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์เพื่อจะมีความหวังท่านอธิบายกับเขาว่าประการแรกเลยคนที่ล่วงหลับไปแล้วจะกลับมาพร้อมองค์พระเยซูคริสต์ประการที่สองตามมาก็คือว่าพวกที่ยังมีชีวิตอยู่จะถูกรับขึ้นไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นเมื่อพี่น้องที่เทสะโลนิกาได้ยินเช่นนี้เขาก็คลายความกังวล อาจารย์เปาโลจึงหนุนใจพวกเขาว่าให้หนุนใจกันและกันด้วยความจริงนี้พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันพุธที่สี่พฤศจิกายนสองพันยี่สิบครับหัวข้อคือเราจะใช้ชีวิตรอคอยพระเยซูคริสต์เสด็จมาอย่างไรอยู่ในพระธรรมหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดนะครับขอฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ พี่น้องทั้งหลายเรื่องวันและเวลาที่ทรงกำหนดไว้นั้นไม่จำเป็นต้องบอกเขียนบอกให้ท่านรู้เพราะท่านเองก็รู้ดีแล้วว่าวันขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นจะมาอย่างขโมยที่มาในเวลากลางคืนเมื่อเขาพูดกันว่าสงบสุขและปลอดภัยแล้วเมื่อนั้นแหละความพินาศก็จะมาถึงทันทีเหมือนกับความเจ็บปวดมาถึงหญิงมีครรภ์พวกเขาจะหนีก็ไม่พ้น แต่พี่น้องทั้งหลายท่านไม่อยู่ในความมืดแล้ววันนั้นไม่น่าจะมาถึงท่านอย่างขโมยมาท่านทุกคนเป็นลูกของความสว่างเป็นลูกของเวลากลางวันเราไม่ได้เป็นของกลางคืนหรือของความมืดเพราะฉะนั้นเราอย่าหลับเหมือนอย่างคนอื่นแต่ให้เราเฝ้าระวังและก็มีสติเพราะว่าคนนอนหลับก็ย่อมหลับในเวลากลางคืนและคนเมาก็ย่อมเมาในเวลากลางคืนแต่เมื่อเราเป็นของเวลากลางวันแล้วก็ให้เรามีสติจงสวมความเชื่อกับความรักเป็นเกราะป้องกันอกและสวมความหวังที่จะได้ความรอดเป็นหมวกเหล็กเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงกำหนดเราไว้สำหรับพระพิโรธแต่สำหรับรับความรอดโดยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราผู้ทรงสิ้นพระชนเพื่อเราเพื่อว่าถึงจะตื่นอยู่หรือจะหลับเราจะได้มีชีวิตกับพระองค์ เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกันและต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันขึ้นตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้น พี่น้องครับผมขอทวนพระคำวันนี้อีกครั้งหนึ่งแบ่งเป็นสี่หัวข้อนะครับขอจดจำทำความเข้าใจนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือกำหนดวันที่พระองค์จะเสด็จมาไม่จำเป็นต้องบอกให้ท่านรู้ ข้อหนึ่งถึงข้อสามครับ เพราะวันนั้นจะมาเหมือนขโมย ในเวลาที่เราประมาท หรือเหมือนหญิงมีครรภ์จะหนีก็หนีไม่พ้นนะครับ ประการที่สองให้ เป็นคนที่อยู่ในความสว่างเสมอ อยู่ในข้อสองข้อสาม วันนั้นจะ วันนั้นไม่น่าจะมาอย่างขโมย อย่านอนหลับหรือเมา แต่จงเฝ้าระวังและมีสติ เพราะเราเป็นคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว ประการที่สามครับ จงสวมความเชื่อความรักและความหวังไว้เป็นอาวุธ เพราะเราถูกกำหนดให้รับความรอดโดยพระเยซูคริสต์และมีชีวิตอยู่กับพระองค์ ประการที่สี่ครับ จงหนุนใจกันเสริมสร้างกันอย่างที่ท่านทำอยู่นั้น เรามาดูประการแรกด้วยกันก่อนนะครับ กำหนดวันที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จมานั้นไม่จำเป็นต้องบอกให้ท่านรู้ อาจารย์เปาโลใช้ภาษาที่เรียกความสนใจดังว่าท่านรู้กำหนดวันเวลานะครับ ท่านใช้คำว่าไม่จำเป็นต้องเขียนบอกให้รู้เหมือนกับท่านรู้นั่นเอง แต่ท่านมาเฉลยครับว่าเพราะพวกท่านรู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครรู้ คือวันนั้น จะมาอย่างขโมยมาในเวลากลางคืน คือเราไม่รู้ว่าจะมากี่โมง คือมาตอนที่เราคิดว่าไม่มาแล้วละสงบสุขและปลอดภัยแล้ว ซึ่งนี้อาจจะหมายถึงคิดไปว่าไม่มีการเสด็จมาแล้ว จึงคิดว่าปลอดภัยแล้ว เมื่อนั้นแหละครับ พระองค์จะเสด็จมา จะหนีก็หนีไม่พ้น เพราะพระเจ้ากำหนดไว้แล้ว เหมือนคนท้องยังไงก็ต้องเจ็บท้องคลอด หลักข้อนี้ช่วยเราดูว่าใครเทียมเท็จได้ง่ายเลยครับ คือคนที่อ้างตัวว่ารู้เวลาที่พระองค์จะเสด็จมา นี่โกหกแน่นอน หรือใครที่ยืนยันว่าพระองค์ไม่มาหรอก ยังไงตอนนี้ก็ไม่ได้มานะครับนะนี่ก็ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดนะครับ เพราะบางครั้งครับเราอาจจะไปหาพระองค์ก่อนก็ได้ คือเราตายนั่นเอง ก็ไม่รู้กำหนดเวลานะครับ และส่วนมากจะหลอกให้คนขายทรัพย์สินที่มีแล้วมาถวายคริสตจักรหรือมอบให้เขา เพราะฉะนั้นเราต้องระวัดระมัดระวังมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ ประการที่สองครับ ให้เราเป็นคนที่อยู่ในความสว่างเสมอ ข้อสี่ถึงข้อแปดก ถ้าเราเป็นคนที่อยู่ในความสว่าง คือเชื่อพระเยซูคริสต์อย่างจริงใจ วันนั้นไม่น่าจะมาอย่างขโมยมาหรอกครับ คือเราเป็นลูกของกลางวัน ใช้เวลาแบบคนที่อยู่กลางวัน คือทำตาม ความเชื่อของเราในพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่ไม่เชื่อพระเยซูคริสต์อย่างคนที่อยู่ในความมืด เพราะเราไม่มีความสว่างในตัวเราเอง เราจะต้องอยู่ในความสว่างขององค์พระเยซูคริสต์ คือพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ฉะนั้นเราก็จะหลับหรือจมอยู่ในความบาปหรือในหรือเมาในความมืดในอุบายอบายมุขต่างๆ ถ้าเรายังอยู่ในความมืดนะครับ โดยเราไม่ยอมกลับใจนั่นเอง แต่เพราะเราเป็นของกลางวัน คือเราเป็นของพระคริสต์แล้ว ก็ให้เราเฝ้าระวังและก็มีสติครับ คือใช้ชีวิตอย่างไกลบาป ไม่ไปยุ่งเกี่ยวข้องด้วย อย่างคนมีสติคือรู้ตัวอยู่เสมอว่าดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าหรือเปล่า ดังนั้นพี่น้องครับคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็ต้องเชื่อฟังและทำตามพระองค์สอนเราด้วยนะครับนะคือเราต้องอ่านพระวจนะอธิษฐานมานมัสการพระเจ้าสม่ำเสมอไปกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์รับใช้ประกาศข่าวประเสริฐสัตย์ซื่อละทิ้งบาปคือดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างจริงจังและพัฒนาชีวิตเสมอๆเราก็จะรู้ครับว่าเราอยู่ในความสว่างกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ประการที่สามครับเมื่อเราใช้สติของเราในการดำเนินชีวิตก็จงสวมความเชื่อความรักและความหวังเป็นอาวุธของเราคือสวมความเชื่อกับความรักเป็นดังเกราะป้องกันอก พี่น้องครับส่วนหน้าอกนั้นเป็นเป้าใหญ่โดนพาดโดนอาวุธได้ง่ายเช่นธนูหรือคมดาบคืออาวุธที่มาทั้งระยะใกล้และระยะไกลหมายความว่ารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนั่นเองนะครับเพราะหากเรายึดความเชื่อไว้มั่นคงเราจะปฏิเสธการติดตามพระอื่นหรือเราจะปฏิเสธไม่ยอมละทิ้งพระเจ้าไปเพราะความปรารถนาที่ลุ่มหลงในโลกได้นะครับขณะเดียวกันครับการมีความรักจะช่วยให้เราทำทุกสิ่งด้วยการเชื่อฟังพระเจ้าไม่อยากทำผิดบาปต่อคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเมื่อเป็นอย่างนี้ก็คือเรารักพระเจ้าและก็รักมนุษย์นั่นเองครับขณะที่ความหวังคือศีรษะแม้เป้าจะเล็กแต่อันตรายมากโดนอาวุธแล้วมักจะถึงตายคือมีความหวังในความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นหมวกเหล็กของเราปกป้องความคิดของเราให้มีพลังไม่อ่อนล้าหรือสงสัยพระเจ้าคือเราต้องเข้าใจว่าเพราะเราเป็นผู้ที่ถูกกำหนดให้รับความรอดโดยพระเยซูคริสต์และมีชีวิตอยู่กับพระเยซูคริสต์แล้วเราก้าวพ้นการพิพากษาให้พินาศมาแล้วโดยพระเยซูคริสต์ผู้สิ้นพระชนม์ไถ่บาปเราแล้วนะครับเราจึงเป็นผู้ที่พึ่งพระคุณของพระเยซูคริสต์ไม่ได้พึ่งกำลังทำความดีของเราเพื่อให้ได้รับความรอดดังนั้นอาจารย์เปาโลจึงพูดว่าเพื่อว่าถึงจะตื่นอยู่หรือจะหลับเราจะได้มีชีวิตกับพระองค์คือเราอาจไม่ได้ดีสมบูรณ์ครับแบบไม่พลาดทำบาปเลยนะครับแต่เรามั่นใจครับเพราะความหวังของเราอยู่ในพระเยซูคริสต์เราจึงพึ่งพระคุณและขณะเดียวกันครับเราก็พยายามครับที่จะไม่พลาดทำบาปตามตัณหาของเราเองบ่อยๆนะครับแต่ระมัดระวังชีวิตของเราและก็ประการที่สี่ครับให้หนุนใจกันเสริมสร้างกันครับอย่างที่คริสตจักรที่เมืองเทสะโลนิกาทำอยู่นั้นอาจารย์เปาโลจึงสรุปชีวิตของเราว่าเมื่อเรามาเชื่อติดตามพระเจ้าพระเจ้าทรงให้เรามีกลุ่มคริสเตียนในคริสตจักรของเราเป็นชุมชนที่เราอยู่ด้วยทั้งนี้เราต้องหนุนใจกันเสริมสร้างกันในทางของพระเจ้าและพี่น้องคริสเตียนชาวเทสะโลนิกาก็ทำสิ่งนี้ดีอยู่แล้วทำให้เราเห็นว่าในพระคริสต์นั้นความรอดของเราแน่นหนามากครับเมื่อเราตั้งใจดำเนินชีวิตตามทางของพระเจ้านั้นพระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาคอยช่วยเรา ให้เรามีจิตใจที่จะเชื่อฟังมีกำลังทำตามได้นะครับพระเจ้ายังให้มีพี่น้องคริสเตียนผู้นำคริสตจักรหรือศิษยาภิบาลที่เรามองเห็นเป็นเพื่อนผู้จะช่วยนำเราเสมอๆด้วย พี่น้องครับผมมีสองคำถามพระคำให้ชีวิตวันพุธที่สี่พฤศจิกายนสองพันยี่สิบหัวข้อใช้ชีวิตรอคอยพระเยซูคริสต์เสด็จมาอย่างไรดีนะครับหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ดครับคำถามแรกครับท่านคิดว่าท่านเป็นคนของความสว่างหรือของความมืด เป็นของกลางวันหรือของกลางคืนท่านหลับอยู่หรือตื่นอยู่คือมีชีวิตในพระเยซูคริสต์หรือไม่คำเหล่านี้ไม่ได้มีความหมายเพียงแค่เราทำความดีอยู่หรือเปล่านะครับแต่หมายถึงว่าเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์อย่างมั่นคงหรือไม่พี่น้องครับพี่น้องเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างมั่นคงหรือเปล่าครับมีเหตุผลไหมครับที่พอจะอธิบายว่าท่านเชื่ออย่างมั่นคงดีอยู่ ประการที่สองครับท่านสวมอาวุธสองชิ้นนี้นะครับคือความเชื่อกับความรักให้เป็นเกราะป้องกันอกและความหวังใจเป็นหมวกเหล็กอยู่หรือเปล่าครับท่านจะรู้ได้อย่างไรว่าท่านสวมอาวุธสองชิ้นนี้ในชีวิตของท่านเสมอเพราะอะไรครับ พี่น้องครับ กลับไปทบทวนสิ่งที่ได้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วลองตอบคำถามเหล่านี้นะครับเราอธิษฐานด้วยกัน โอพระบิดาพระเจ้าใหญ่ยิ่งแล้วขอบคุณพระเจ้าการรอคอยพระองค์ในการเสด็จกลับมานั้นเป็นวิธีการที่ง่ายๆก็คือการที่เราเองจะมีชีวิตที่มีสติเราเองจะมีชีวิตที่มีความมั่นใจในความรอดของเราเราเองจะมีชีวิตที่ดำเนินชีวิตตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าโอพระบิดาเจ้าข้าให้ความหวังของเราอยู่ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและไม่คลอนแคลนไม่สงสัยเลยและขณะเดียวกันความเชื่อกับความรักก็ยิ่งมั่นคงในพระองค์ก็คือเรา มีความรักในองค์พระเยซูคริสต์มีความรักในพี่น้องของเราเรารักพระเจ้ารักมนุษย์ชีวิตของเราก็จะดำเนินอยู่ในความเชื่ออย่างมั่นคงนั่นเองโอ้พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยฟูมฟักข้าพงทั้งหลายที่จะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับพี่น้องคริสเตียนด้วยการตั้งใจดำเนินชีวิตอย่างดีขอบคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ช่วยเราขอบคุณสำหรับพระองค์จัดเตรียมพี่น้องคริสเตียนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็น ผู้นำคริสตจักรหรือเป็นศิษยาภิบาล คอยช่วยเหลือเราเพื่อเราจะดำเนินชีวิตอย่างมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าได้รับเกียรติให้ชีวิตของเรานั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระองค์และมั่นคงจนถึงวันสุดท้ายที่เราติดตามพระองค์เจ้าด้วยเถิดเราทูลขอสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้านะครับชีวิตในการติดตามพระเจ้านั้นมีคุณค่ามากเลยครับและไม่ได้พึ่งอาศัยกำลังของเราแต่พึ่งอาศัยพระคุณขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ไถ่บาปเราแล้วเราเป็นพวกที่ถูกกำหนดให้รอดแล้วอย่าได้สงสัยแต่ยิ่งดำเนินชีวิตยิ่งตามพระเจ้าและทำสิ่งดีอยู่เสมอๆขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะครับสวัสดีครับ